ชมบรรยากาศที่ไปเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวจังหวัดชัยภูมิมากันนะคะ อาจจะมีภาพที่สวยๆมาให้ดู บางภาพก็ สวยแต่สวยน้อยกว่าบางภาพนะคะ ก็แล้วแต่ คนที่ชมคนที่ดูนะคะ ว่าจะออกมามุมมองไหนนะคะ แตกต่างกันยังไง ธรรมชาติเขาดีมาก ลมนี่เย็นสบายวันที่เราไปนะคะ เมฆหนานะคะ อากาศดี วิวธรรมชาตินี่ก็คือดีมากๆนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยในบรรยากาศของเขานะคะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องความสะอาดนะคะ ก็ดีเยี่ยมเลยของเขานะคะ แล้วในเรื่องของดอกกระเจียวนะคะ ใครเด็ดนี่ไม่ได้เลย เด็ดได้ค่ะ แต่ต้องเสียดอกละห้าร้อยนะคะ ดอกละห้าร้อยมีกันอยู่แล้วถ้าปรับนะคะ แล้วก็เชิงวิสัยทัศน์ในการ เดินเที่ยวเดินเล่นอะไรผู้คนก็ไม่ค่อยเยอะมาก แต่ก็ เที่ยวได้สนุกหลวมๆนะคะ คนคนไม่แน่นมากถึงจะเป็นวันหยุดที่ผ่านมานะคะ แต่ก็ถือว่า เป็นที่เที่ยวที่หนึ่งที่ อยากให้ทุกคนไปท่องเที่ยวกันนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไกลจากภาคอีสานเราเลย ไม่ได้ไกลจากภาคกลางด้วยเลยนะคะ เป็นที่ที่น่าท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ